อาร์มสี่ลุงขโมยเหรอครับ อยู่ไหนอะ เมื่อกี้อาร์มสี่เขานำ
มาดิสวนดอมึงสวนดอมาดิเอาไปเลยพวก ไอ้เหี้ยพวกเราเรียกกูไม่มีเสียเว้ยมาดิเอาไปดิเอาไปดิ เอาไปดิเอาไปดิ เอาไปดิ
มาดิ มาดิ
ไม่เห็นมันตายเลยอะ
สวัสดีครับพี่อาติวนะครับ
เออมาเดี๋ยวเลย แล้ว น้องวะเออดี เออดี
เขาหาเรื่องคนไปทั่วเลยพี่เฉินอะ
เออดี
เขาพาพวกมาหาเรื่องผมด้วย
ใช่หรอ
ใช่
โอ้โหดูสภาพ
พาหาเรื่องใครก็ไม่รู้เนี่ย
เขาทำอะไรกันนะครับ
โหลดเต็มเลย
เขาทำอะไรกันอะ
อันนี้อะไรอ่ะรออะไรอ่ะ เฮ้ยน้องเชี่ย
เออเออเออเอา
อาตี๋สวัสดีครับ
เออ แล้วไปทำอะไรอ่ะ
เกเหรอ
เล่นเกมสตรีเลยเหรอว่าอยู่เมียเดียว
พระเอกเหรอ
แล้วเรื่องอยู่ในอะไรวะเหรอเนี่ย
เอ้ากูจะไปรู้อ้วคิดว่าลือเล่นไปเล่นลิเก
เล่นเกมสตรีนี่ปีปีเดียวกันดูข้างหลังนี่คนละปีเฉย
เอ้าคิดว่าที่คอตรงคอที่พวงมาลัย
เอ้าสตรีนี่ นี่มาทำไมเนี่ยโอ้โหมาถึงอาหารแต่เรื่องเลยไปตีเขาทำไมอ่ะ
ตีหรืออยู่หรืออยู่สถาบันมันเสียไม่ได้ถูกปะล่ะ
เออเชี่ยยอมไม่ได้ละ
มันหมิ่นสถาบัน
นี่นี่อยู่โพเซนน่ะเอาไงอ่ะ เอาปะล่ะสองหนึ่ง
เอาไม่เป็นไรถ้าเกิดลุงไม่เป็นไรลุง
อ้าวแม่งเชี่ย
ดูไหนมาดูไอ้เนี่ย ดูไงพูดดูไงนั่นน่ะ
อาตี๋ครับ
อาตี๋หรือทำอย่างนี้กับลุงได้ไงวะ
อาตี๋เห็นพี่เบนเขาเข้ามาบ้างไหม
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าเลย
หรือพูดแบบนี้กับลุงได้ไงวะเนี่ยคุณ
เฮ้ยโปเซนคิดว่าจะไหวหรอวะฮะไอ้นรก
ตำรวจนะ
ผมโฮเซนน่ะ
บ้าบ้า
ครับจับเลยครับ
บ้า บ้าโอเคโอเคโอเคยอมยอมยอมแล้วยอมแล้วยอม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 
จับเลยครับไม่ยอมครับจับแม่เลยครับจับแม่เลยครับ
ยอมยอมยอม
จับเลยครับ
เมื่อกี้ใครตีน้องผมตายเหรอครับ
กูนึกแล้วนึกว่าน้องน้องวิ่งมาแน่น้องวิ่งน้องกูช่วยวิ่งแน่แม่งจับมันเลยจับมันเลย
ครับ
ใครตีน้อง
แกครับเลยครับ
เมื่อกี้อ๋อ
เลยครับ
คนนู้นครับ
คนนู้นจับไปแล้วฮะ
ไปแล้ว
คนนู้นครับคนนู้นตีครับเนี่ยคนเนี้ยที่ยืนอยู่บนรถ
เขาตีทำไมเหรอครับ
เก่งจริง
ก็พี่ผมถามว่าแล้วคุณมีอะไรครับ
ไม่ไม่หรือเชื่อไหมหรือเชื่อไหม
เอาดิ
ฮะ
มีเอาเปล่ามีพี่ผมเบาเอาเปล่ามีพี่ผมเบาอดีพี่ชายวะเอาแม่ง
ใส่ต้นตีนสิแม่งตะกี้กูโดนต่อยไปช่วยเลยเวน
เอาเบาพี่ผมถามเอ้ยดิเนี่ยมึงสดใช่ไหม
เอาดิหรือเอาเลยหรือไอ้เสื้อดำเปิดเลยเอาจริง
เอ้ยแซน
วะไม่มี
มึงเล่นแม่งดิแซนมึงเล่นแม่งดิ
ไม่มีข้อนี่ไม่ข้อไม่มีข้อนี่เอาเลย
พี่น้องร่วมสาบานว่ามาแล้วไอ้แซนเล่นแม่งเลย
เปิดเลย รถรถเปิดเลย รถเปิดเลยอย่าไปกลัวว่าไม่มีไม่มีสัญญาไม่มี
เลย
ไม่มีนี่แน่นอน
ครับอุ้ยเอาไปชกแล้วพี่โอ้ยฉีดยาครับฉีดยาครับ
พี่เฉินเก็บบินให้ผมครับ
พี่เฉินฉีดยาไหมคะ
ฉีดค่ะ
เข็มใหญ่ไหมคะ
อุ้ยเข็มพี่เฉินใหญ่มากนะ
อันไหนคนไหน
โอ้โหร้อง
อยู่นี่
เบี้ยวครับ เบี้ยวแล้วแหว่งด้วยแม่
พี่เจิญพี่เจิญคนไหนพี่เจิญบอกมาสิ
ตลกจังเลยนะพ่อลิเก
เหม็นด้วยเรื่องทรงอ่ะ
พี่เจิญพี่เจิญขอแค่บอก ขอแค่บอก
ไอ้แซนนู่นไง
อ่ะใคร
หมอหมอ
ว่าไง
มีมีใครจะฉีด
อ้าวเฉินมาเหรอสวัสดีเฉิน
มีตังค์เปล่าให้ตังค์ไปใช้เปล่าตังค์กินขนมเงี้ย
กระเป๋าห้าเก้าครับไม่มีใครจ่ายเบลเลยนะ
คนไหนคนไหนก็แค่บอกอ่ะ
สามสิบวิตีเร็ว
ประเทศใจดีแล้ว
ก็จ่ายไปแล้วนี่ไง
ไฟจะดับแล้วไฟจะดับ
ไฟจะดับเหรอโอ้โห
ห้าร้อยของหัวของน้องติดบินไปดินั่นเด็กนรกนั่นน่ะ
เออพี่เจิญจะออกไหม
ติดใจเว้ยโอ้โหขี้งกเลย
พี่เจิญคนไหนแล้วไม่บอกสักที
ขี้เหม็นด้วย
เข้าไปเคลียร์เดี๋ยวเข้ามาเคลียร์ประเทศจะดับแล้วมึงค่อยเข้ามาเคลียร์เลย
อ๋อเหรอ
เออมึงเข้ามาเคลียร์เลย
สภาพเคลียร์เขา
ไว้ไงนะ
หลอนเลยนะพ่อลิเก
อ่าเพราะแหว่ง
แหมพวงมาลัยเต็มคอ
ปากเหม็นเหมือนเดิมเลยนะ
พวงมาลัยเต็มคอนะ
ไม่เจอนานปากเหม็นเหมือนเดิมเลยนะเนี่ยกลิ่นเดิมเลยกลิ่นยาสูบตาแมว
เดี๋ยวออกที่ก่อนเดี๋ยวออกที่ก่อน
สวัสดีเฉินสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวออกที่ก่อนเดี๋ยวคุยกัน
โอเค
ทุกคนถ้าทุกคนได้ดู ได้ดูพี่เอสเมื่อคืนอ่ะอัวเล่าระบายกับพี่เอสไปว่าอัวไปเข้าคนไอเนี่ยคนบ้าผ้าบางอ่ะ กลุ่มคนบ้าผ้าบางอ่ะที่มีคนอยู่ในนั้นเก้าแสนคนอ่ะแล้วอัวโดนโกง เสื้อ เอ ซี ดี ซี ตัวหนึ่งตัวละสี่ร้อยอ่ะ ก็โอนเงินให้เขาไปแต่เขาก็ไม่ได้ส่งของเขาก็บล็อกอัว แล้วว่ากดออกกลุ่มมา คือว่าอยากจะรู้ว่ามันพอจะทำอะไรได้ไหมโอ้มีช่วงสลิปการโอนอ่ะแต่แบบอัวอัวก็ไม่ อัวก็ไม่ได้เอาเรื่องอะไรแต่พี่เอสเขาเอาชื่อไปแล้วอ่ะอัวกลัวว่าคนคนนั้นเขาจะโดนอะไรไง มีคนตัดลง YouTube เลยเหรอใช่เหรอ กลุ่มคนบ้าบ้าบางกันเหรอ
เบนมาก็ได้เต๋
อาตี๋ครับ วันนี้มีบอลอะไรบ้างอะ
โอ้ยปิดไปนานแล้วนรกใช่ดิ
ก็ผมยังเห็นมีคนเปิดอยู่เลย
มาแทงกับคนเปิดสิ
โอ้ย
ต้องรอไหมเนี่ย
รอดิ
เขาอยู่ไหนอะ เออเป็นดวงดีนะอยู่กับยะทั้งคู่เลย
ดีใจด้วย
มาคนเดียวปะ
ไม่รู้ว่าอีกคนนึงไอหัวเขียวมันคือใครมันจะมาหาเรื่องกูเลยอะกูไม่อยากแข่งมันเลย
ลูกกระตานะอย่าไปแทงเขาเลย ผมผมผมไม่อยากทำครับไม่เป็นไรว่าแค่พูดกับทุกคนเฉยๆว่าเออคือสิ่งที่เขาจะโดนมันจะหนักไหมมันคงไม่หนักหรอกเนาะ เออมาแล้วครับ
โอ้
โทษโทษโทษไม่แน่ใจ
เออเอ้ยโทษนะครับ
โทษโทษโทษ
ไอ้ตีอ้วกอ้วกค้างอ่ะมันค้างหน้าหน้าเปิดกระเป๋าทำไงมีวิธีแก้ไหมอ่ะหรือต้องออกใหม่
อ่ากด เอฟ แปด แล้วพิมพ์คำว่า code inventory พิมพ์เป็นไหม หรือไม่
เฮ้ยเฮียด็อกเตอร์เรียนจบมาจากประเทศนอกนะคนเนี้ย
ลืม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 เชี่ยสิบหกปีที่นอบางดีอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ยกพลขึ้นบก ยกพลขึ้นบกตายหักตายคนแรก
ไม่ต้องพูด
ตายเพราะอะไรนะเหยียบกับดักหนูตายเนี่ย
ว่า
โอ้โหลุงหัวรังรักสถาบันเลยเมื่อกี้
จนจบมันไม่มีโรงเรียนแล้ว
อ้าวอะไรไม่โรงเรียนเหรอ
ไม่โรงเรียนมันปิดแล้ว
โอ้โหกำลังรักสถาบันเลือดสถาบันกำลังพุ่งพล่านเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวได้รักอาทิตย์หน้าลงมาอาทิตย์หน้าวันวันศุกร์เนี่ยลงมาได้มีรักสถาบันแน่
โอ้สถาบันผมกำลังเมื่อกี้กำลังเลือดพล่านเลยเมื่อกี้เล่นกันเละ
ลุงมีตังค์ให้เขาแล้วนะ
ไม่ไม่ไอ้นี่มันมีมันมีเหรอมันมันมึงไปดูดิว่ามันมีปะ
อาเจอหรือมีหรือมีตังค์ปะนะ อาเจอหรือมีตังค์ป่ะ
มีมีมีโอ้มีโอ้มีไอ้ไอ้ไอ้สถาบันอ้วให้ตังค์มา
อ๋อดีดีไม่ไม่ถึงไม่มีก็ไม่ให้ไงพูดไปงั้นแหละ ดูเหมือนเป็นห่วงอะ
อะไรอะหรือได้แม่ยกตั้งเยอะแยะไม่คิดจะให้อ้วนเลยเหรอ
ไม่ยกฮะไม่ยกไหนวะ
เขาเห็นพวงมาลัยเต็มคอสีทองด้วย
สตรีนสิเปลี่ยนชุดแล้ว
ผมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
พี่ครับ
ดูนี่นี่
หน้านี้แล้วหน้าอะไรต่อ
น่ารักครับแม่
อืมไม่ต้องชมเรื่องนี้ของจริง
ไม่ได้คุยกับมึงเชื่อนี่แต่กูเค
มันหน้าหน้านี้แล้วหน้าหน้าอะไรต่อครับหน้า
มันต้อง
หน้าหนาวเหรอมันแรนดอมหรือว่ามันมา
หน้าร้อนหน้าร้อนหน้าร้อนถ้าเป็นหน้านี้หน้าร้อนต่อ
อ๋อ ว้าว คุ้นเลยคนนี้
มองอะไรวะไม่เคยเจอเด็กแนวเหรอ
ใจเย็นๆครับ ผมชื่อหยิกครับ
ลุง
ว่า
อย่าบอกนะจะพาไปตีกับดีจีอ่ะ
อ่ะตีก็เฮียแล้วเอาอะไรไปสู้อ่ะไอ้สัตว์ มีแต่หมัดเปล่า
เลือดนักสู้ไง เลือดมังกรอ่ะสายเลือดมังกร
เอาเฮียอะไรไปสู้วะเอออุ๊บเออได้อยู่ ได้ปะวะ ได้แหละปะ
สภาพ ขับไปน่าจะโลกไปอ่ะดูจากทรงแล้ว มันได้ตังค์สี่พันเลยนะไม่ได้เป็นห่วงมันไม่มันมีใครได้ทำอะไรกับเขาไหมล่ะโอ้ก็ไม่โอ้ก็ไม่เห็นว่าอ่ะทุกคนก็อ่า เข้ามาดีเบตกันกับเรื่องคนนั้นแต่ก็ไม่เห็นมีใครที่จะลงลงมือหรือว่าอะไรโอ้ก็ยังไม่เห็นเลย ลง ลงไอคนที่โกงโอ้ไปสี่ร้อยมันจะโดนอะไรไหม
ยังยังไม่ได้คุยเลย
อ่าโอเคดีละ
ครับผมมีเรื่องจะถามครับ
เออ
รับรับแผนที่เลขเลขหนึ่งไหมครับ
รับ
เท่าไหร่ครับ
หมื่น
ครับ
อืมอ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรไปครับ
เออ ดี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 
นะครับลุง
ไปติดไปบ้านหน่อยกูจะไปเปลี่ยน
ลูกประคำเต็มคอ
จะแฟชั่นก็แฟชั่นไม่สุดเลยนะแหม่ห่วงเรื่องเครื่องรางของขลังซะอีก
นิดหน่อย คนนับถือก็นับถือ
ไอ้เฉินอันเฉิน
คนไม่นับถ้าคนไม่นับถือก็อย่าลบหลู่กัน
หรือหรือหรือมาหรือหรือมาหรือมาหรือมากี่คน
ผมมาคนเดียว
ไม่ได้แข่งตอนไหน
สดๆแล้วครับลุง
ตอนไหนอ่ะ
เอ่อแข่งตอนไหนล่ะครับก็โอ้โหน่าจะประมาณ
โอ้
จะพักนึงครับเพราะว่ามันมันยังมันยังไม่ร้อย
เป็นปีเลยเหรอ
ปีหน้า
ไม่ถึงขนาดนั้น
ปีฝ่า
ไม่ต้องพูด
กันแน่น
เรียกขับรถห่วยแตกกว่าเดิมนะ จะร้องทำไมถึงพื้นแล้ว
อ่าสติ ความสึกช้า ความสึกแม่งปิง ไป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 
ซื้อที่แต่งตัวไม่มีรสนิยมเลยนะ
โอ้โหย พ่อแฟชั่นแหมแต่เป็นแฟชั่นเดินดินซะด้วยนะ เดินปูนไม่ได้ด้วย
อย่าลืมกับพืชตัวเองหรือรู้ไหม
พี่ตีสวัสดีครับพี่เฉินสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
กำพืชร้องกำพืชสภาพเอาดีหรือได้ดีบ้างไหมเนี่ยหรือไปหรือไปอยู่ที่ไหนมาตั้งกี่ปีหรือได้ดีบ้างไหมเนี่ยฮะ
นี่แหละชีวิตคนเรา
เคยคิด
ลำบากลำบนเพราะนมสองเต้าอยู่แล้ว
ติดผู้หญิงเหมือนเดิมเลยบ้ากามด้วยช่วงนี้
จะไปไหนเนี่ยไอ้เนี่ยกู
โอ้ยโอ้ยเห็นไหมรู้แต่งตัวเป็นแฟชั่นเลยดูดูนี่
เฮ้ยเฮ้ย
ดู คนแต่งตัวเป็น
เฮ้ย
เห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยนอนก่อนนอนก่อน
แต่งตัวเป็น ดูแฟชั่นบ้างว่าโลกไปถึงไหนต่อไหนแล้วหัดดูบ้าง เฮ้ยนี่มึงเล่นลุงกูเลยเหรอโอ้ยสัตว์เข้าหลังซะด้วย
เป็นห่วงซะด้วยนอน
เล่นทองหยอดลุงกูซะแล้วไม่เอาอะ
แบ่งเสย
มึงเห็นอะไรแถวนี้ปะมึงเห็นอะไรแถวนี้ปะ
ลงไปอีกทีได้เบอร์เกอร์เลยนะ
แซนด์วิชไปทำส้นตีนเลยเบอร์เกอร์อะ
เบอร์เกอร์แล้วซ้อนสามขนาดเนี้ยเดี๋ยวก็เบอร์เกอร์ เอาไปละ
นอนด้วย
โอ้โหชัดเลยตายเลยนะ เตียงนี้มีเจ้าของแม่งเอ้ยไม่ได้เอาเหรียญหยอดใต้เตียงไว้นี่หว่า
ลุงเอาดีๆพา เอาเอาตรงนะให้พาไปสู้ซอมบี้ก็ได้นะ
เฮ้ยกูมีอยู่แล้วกูมีให้มันทำอยู่แล้วเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวพาไป dead zone
คืออะไรครับลุง dead zone คืออะไรอ่ะ
เอาที่จูนรถ
เอาที่จูนรถเหรอ
ใช่
ใช่มันต้องขึ้นไปฟาร์มข้างบน
อ๋อ
บนฟ้าบนฟ้าก็คือมันจะไม่มีมันจะไม่มีอาวุธอะไรเลยอ่ะหมายถึงเราจะไม่มีอาวุธอะไรเลยอ่ะ
คุณ
ครับ
ก็คือเราต้องขึ้นไปหาอาวุธข้างบนเอา
เอ้ามันดี
ใช่และณตอนนี้นะคนน่าจะไปเยอะอยู่เดี๋ยวเขาจะแจกแจกใบฟรีให้อ่ะ
หรือเจอใครหรือซัดให้หมดเท่านั้นเข้าใจปะ
มันมีพวกไหมอะไรงี้เรามีพวก
เราเราจะมีสัญลักษณ์เราจะมีโค้ดของเราอยู่
อ๋อ
แต่ทำยากหน่อยนะโค้ดเราอะ
ไปอะไม่เดี๋ยวจังหวะหรือเดินมาใกล้วัวเดี๋ยววัวให้โค้ดไง
เอ้ยไปเวทีไปแจกใบไปเอาใบฟรีก่อนไป dead zone
เดี๋ยวเบิกรถกันเดี๋ยวเบิกรถให้ยืนบนหลังคารถตัวก็ได้ เที่ยงคืนตีหนึ่งชั่วโมงเดียวมาขึ้นมา
อันนี้เหรอ
ใช่ใช่
เอาลุงไม่เอารถไปเหรอครับอ๋อคันนี้ไปเหรอ
ใช่
ใช่มันนั่งได้เนี่ย
อ๋อ
ไปมาขึ้นบนหลังคามาไปเอาไปไปไอ้นี่ที
ไอ้เซิร์ฟ
นี่รถอะไรรถทัวร์เหรอ
ใช่นี่รถทัวร์รถครอบครัว
ขึ้นชั้นสองได้ด้วยเหรอ
ใช่ไอ้เซิร์ฟ
หลังซื้อหลังซื้อรถตู้เถอะ
เชียร์เซิร์ฟ
เลิกโลก
อันนี้เซิร์ฟเหรอเนี่ย
เซิร์ฟลูกเซิร์ฟ
เฮ้ยไอ้เฉินมามึงไม่หวัดดีไอ้เฉินหน่อยวะไอ้คนยืนบนหลังคา
ดีครับเฮีย
โอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขนาดนั้นก็ได้ครับสวัสดีครับสถาบันเดียวกันเว้ยเอาเป็นสถาบันเดียวกันอยู่แล้ว
ส้นตีนไม่ได้ใส่เสื้อโรงเรียนเลย
เอาหรือดูหรือดูหรือไม่เห็นได้ไงเห็นปะ
ฤดูหนาว
ไปนะไอ้เซิร์ฟไม่อยู่อ่ะหรือลุงจะรอ
ไปเลยไปเลย
แหมมีอะอะอะเนี่ย
เสียงอะไร
รอแล้วเดี๋ยวนี้ไม่เคยรอแล้ว
โอ้ยเขารอมึงกันตั้งนานแล้วเซิร์ก
สวัสดีครับพี่ตีสวัสดีครับสวัสดีค่ะไอ้อะ
เด็กใหม่เด็กใหม่
ใหม่เข้าแก๊งเราแก๊งเรา
โอเล่
เดินไอ้ไอ้ไอ้เต๋ยเดินอย่าล่วง
โอเล่โอเล่ดงคนหน้ามน เด็กนี่มันตีดีว่ะ
เฮ้ยตกรถแล้ว
นรกจุกมึงก็อยู่เฉยๆดิโง่
เออ
กูอยู่ยิงกับฟันข้างบนแล้วตอนนี้
เออ
โอ้ยมึงสองคนเดินไปเถอะ
โง่จริงๆฮะ
ไอ้แล้วทำไมเด็กใหม่มันได้ดังนั่งหน้าเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ดูลูกรักอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ feel เดียวกับลูกสาวอีกแล้ว
เหมือนกูไปอินเดีย มีคนตก
ถอยไปเลยสัตว์
ใครตกไม่มีเฮ้ยเชี่ยนี่ไม่หลบ
ไอ้เต๋ยไอ้เต๋ยตัวยิ้วเปล่านั่นแหละไอ้เต๋ยหาย
แล้ว
แม่ง feel อิน feel อินเดียเลยอะ
มึงสู้ไม่ได้นะกูบอก
ไม่เก่งเหรอ
เอาค่ะไม่อยากรังแก ให้มันเอาเบิกรถไปเองเหรอไอ้เหี้ย
รับแล้วกดตรงนั้นเลยไงแล้วไปเลย
จุกลูก
โอ้
โง่ไหลก็ตายซะ
อ๋อมันยังขึ้นไม่สุดยังขึ้นไม่สุด
ไอ้เซไอ้เซอร์มันกัดขาผมอ่ะ
มึงเลยนรก
ไอ้แจ็คไปไหนลุง
ไม่รู้อ่ะ
โอเคโอเคเจอกันที
ไอ้เหี้ยเดนโซนตายหาแน่นอนเลยไอ้เหี้ย
นวดนัว นวดเนเนปูน
โอ้โห
แทงให้หมดเลยโอ้โห
โอ้โห
แทงให้หมดเลยนะไม่ต้องไม่ต้องห่วงหรือเป็นพวกเราหรือพวกใครก็แทง
ใครล้มวัววะเนี่ยใคร
โอ้โหล็อกโมลี่
จะช้าไม่ได้
โอ้ยสัตว์จะโหไอ้เหี้ยแล้วจะเข้ายังไงล่ะ
เอาว่าถามจริงๆว่าขอคนแรกได้ไหม
ได้ได้ได้
มันแจกออยู่แล้วแต่มันแจกบริเวณนี้อยู่แล้ว
เอาคนแรกได้ไหมครับสามคนครับ
ไม่แจกทุกคนอ่าข้างหลังครับตัดมาฮะตัดแถวมาเดี๋ยวจะไม่ได้ของนะข้างหลังตัดแถวมาฮะมันแจกทุกคนนะ
ใช่ปะ
โอ้ไอ้เหี้ยแถวบ้านกูเรียกรัดคิว
เฮ้ยสามสามแถวดิ
ระเบียบแม่งหายทันที
มันเป็นกรูลงเข้าไปแล้ว
มึงก็แจกให้ทั้งเซิร์ฟไปเลยจบจบ
ระเบียบแม่งหายทันที
ใจเย็นนะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมันแจกเหมือนโรงเรียนนะมันได้ทุกคน ขึ้นไปก็
ไปตาย
ทั้งหมดทำความเคารพ
ครับ
สวัสดีครับคุณครู
ทำไมถึงมาสาย
อีกหนึ่งนาทีนะ ถ้าแจกแล้วไม่แจกแล้วนะ เอาแค่บริเวณนี้เท่านั้น
ยังมีคนมาเต็มเลย
อ่า แล้วก็ถ้าจะขึ้นนะครับ ให้แบบขับรถไปบ้านหรือไปที่ไหนแล้วค่อยกดใช้นะครับ
อ๋อเหรอ
ใช่
ลุงทอมลุงทอม
ผม
กระซิบกระซิบ
ไอ้เสร็จแล้วกดขึ้นเลยเหรอ
ลุงทอมว่ารับมาเป็นเกือบล้านนะเก้าแสนกว่าลุงทอมมาไปหน่อยดี เอาไปห้าแสนหน่อยดี
ได้ไหมครับ
ได้ปะเอาปะ
ได้ครับ
ได้ได้ได้
แต่เป็นเป็น
ไม่มีบ้านครับ
เอาสี่แสนห้าคนละสี่แสนห้าก็ได้
กดที่สอนอก็ได้ครับ
แต่เป็นเป็นไอ้นี่นะ เป็นอ่าฝรั่งเศสนะเอ้ยไม่อิตาลีนะ
ตู้เซฟได้ไหมครับ
หนึ่งหนึ่งอะไรนะ
หนึ่งห้าเจ็ดครับ
อันนี้นะ รับไปนะ
ครับครับ
เจอกันเจอกัน
ไปไปไปบ้าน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 